สวัสดีครับ puklak channel นะ puklak channel คลิปนี้นะครับผมยังอยู่ที่สมุทรสงครามนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาดูเมนู จะบอกยังไงดีอ่ะมันเป็นเมนูแบบเอ่อ ยั่วน้ำลายแน่นอนสำหรับเมนูนี้นะครับก็เดี๋ยวผมขอแจ้งพิกัดก่อนนะพิกัดตรงนี้ผมอยู่ที่ อ่าอันนี้เขาเรียกอะไรนะวัดหลวงพ่อบ้านแหลม นะครับหรือ อ่าชื่ออย่างทางการก็วัดเพชรสมุทร อ่าวัดเพชรสมุทรวรวิหาร <laughs> นะครับก็จังหวัดสมุทรสงครามนะครับก็นี่เลยผมพามาดู นี่ให้ดูก่อน เดี๋ยว ให้ดูในตู้นะครับมันอาจจะมัวๆนิดนึงนะเพราะว่าคือแม่ค้าเนี่ย ทำเยอะมากนะครับ ก็จะมีกุ้ง นี่ ตัวนี้โอ้ยของเด็ดดูดูนะทุกคนแล้วก็อันนี้ อันนี้จะเป็นอ่าตัวหอยเชลล์นะครับ นี่เลยสั่งได้เลยนะครับนี่นะไปเดี๋ยว เราเข้าไปดูกันว่า เมนูนี้นะเขาจะพิถีพิถันเขาจะทำยังไงนะครับไปเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ แม่ค้าสวัสดีครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
ในอันนี้กำลังทำอะไรเอ่ยตอนนี้
อันนี้คือผ่ากุ้งค่ะ
เป็นอะไรนะ
ผ่ากุ้งค่ะ
ผ่ากุ้ง
ใช่
ผ่ากุ้งที่จะไปอบชีสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่นะ
ผ่าก็เปิดหัว
เปิดหัวนะครับแล้วก็ผ่าหลัง
ผ่าหลังค่ะ
นี่นะครับ ของที่ร้านมีอะไรบ้างครับเนี่ย
อ่ามีกุ้งอบชีสค่ะแล้วก็หอยเชลล์อบชีสค่ะ
สองสองอย่าง
มีกุ้งถังมีปูนึ่งค่ะ
กุ้งถัง ปูนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีกุ้งแม่น้ำผ่า
กุ้งอะไรนะ
กุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำทำอะไร
ใช่ค่ะเอามาผ่าค่ะ
เอามาผ่าแล้วแล้วก็ใส่ชีสเหมือนกัน
ใช่ อันนี้ไม่ใส่ชีสค่ะเป็นกุ้งตัวใหญ่แปดตัวโลค่ะ
กุ้งตัวใหญ่แปดตัวโล
ใช่
นะครับ อ๋อ หมดยังตอนนี้
หมดแล้วค่ะตอนนี้จะเหลือเป็นกุ้งอบชีสค่ะ
หมดแล้วตอนนี้เหลือแค่กุ้งอบชีสนะครับเดี๋ยวต้องคอยติดตาม
ใช่ค่ะ
อี พี ต่อไปเราจะมาดูกุ้งตัวใหญ่กันแต่ว่าวันนี้เราดู เมนูนี้ก่อนนะครับ
เป็น
นี่ขายมานานแล้วยังครับเนี่ย
ประมาณสามปีค่ะ
สามปีนะครับ
สามปีค่ะ จะใช้เป็นกุ้งหัวแก้ว
กุ้งหัวแก้วนะครับ
ค่ะ ล้วน
ล้วนๆเลย พอพอเราผ่าตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปลง ที่เตานะครับ
ๆใช่ค่ะ ใส่ชีสค่ะ
แล้วก็ใส่ชีส
ใช่
สนนราคาเท่าไหร่ครับขาย
อ่ายี่ตัวละยี่สิบบาทค่ะ
ตัวละยี่สิบบาท
ค่ะห้าตัวจะฟรีหนึ่งค่ะ
ห้าห้าตัวฟรีหนึ่งก็คือหกตัวร้อยประมาณนี้นะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าหอยเชลล์ก็จะฝาละสิบบาทค่ะ
หอหอยเชลล์ฝาละสิบบาทนะครับ
ว่ามันทำแบบมากแต่ว่าทำไฟ
นี่ขายตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
อ่าขายตอนประมาณบ่ายสองอะค่ะ
บ่ายสองถึง
ประมาณเที่ยงคืนค่ะ
ประมาณเที่ยงคืนนะครับ ทุกวันไหม
ทุกวันค่ะ
ทุกวันเลยนะครับก็ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะจะแวะเวียนมาชิมได้เลยนะครับ นี่ที่ สมุทรสงครามมีของเด็ดต้องมาโดนนะร้านนี้นะครับ นี่ร้านชื่ออะไรครับ
กุ้งอบชีสค่ะ
ร้านกุ้งอบชีสนะครับ ร้านกุ้งอบชีสอ่า เขาเรียกอะไรนะสมุทรสงคราม
อันนี้จะเป็นหน้าวัดเพชรค่ะ
หน้าวัดเพชรนะครับอ่า
ตรงน้องเนี่ยตรงล้อรถไปไหน
นี่นะเป็นอีกหนึ่งร้านที่ขายดีนะครับ เออ
ได้ค่ะราดเลยนะคะ
นี่อันนี้ลูกค้าเอาอะไรเอ่ยอันนี้ เป็นหอยเชลล์
เป็นหอยเชลล์ค่ะ
นะครับ นี่นะแล้วก็ เอามาเผาเบิร์นไฟนะครับ อือหือ นี่คือหอยที่สุกสุกอยู่แล้วนะครับ
อันนี้สุกอยู่แล้วค่ะอันนี้อุ่นให้ลูกค้า
อุ่นให้ลูกค้านะครับ นี่เท่าไหร่ครับอันนี้
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาทนะครับ
อ่าชิ้นละสิบบาทค่ะ
ชิ้นละสิบบาทนะครับแล้วก็อ๋อนี่มาราด
ราดเลยนะคะ
อ่าราดเลยนะครับระวังนะเดี๋ยวหก <laughs> ไม่ใช่หมายถึงราดราดไปเลยจะกินเลย <laughs> นี่นะ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทนะครับ นี่นะขายดีมากนะครับนี่นี่เดี๋ยวดูดูอันนี้ก่อนฝั่งกันด้านหลังก็ทำไม่หยุดเลยด้านหน้าก็ขายไม่หยุดนะ นี่เอามาเบิร์นใหม่นะครับ นี่ลูกค้าเอาหนึ่งกล่องนะครับ หนึ่งหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมอันนี้
ใช่ค่ะ
นี่หนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อเป็นตัวก็ได้ นะครับ นี่นะโหน่าทานน่าทาน แล้วก็ไปกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับนี่นี่นี่เดี๋ยวไปดูด้านหลังด้านหลังนี่ให้ดูด้านหน้าก่อนโหนี่คนโหลุมล้อมลุมล้อม นะ
ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวจะทำไม่ทันนะครับ อันนี้คือเป็นการ
ยัดชีส
ยัดชีส
ไหมคะหรือจะมีเม็ด อ๋อไม่คุณเหรอเป็นกล่องไปเลยไหมคะ อันนี้ก็ได้
นี่นะข้าง ฝั่งนี้ก็โอ้โหนี่ไม่หยุดเลยเหมือนกัน
ถ้าหายร้อนเวฟได้เลยนะคะ
อันนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้วทำยังไงต่ออันนี้
เดี๋ยวขึ้นไปอบครับปกติ
อ๋อเดี๋ยวขึ้นไปอบอีกทีหนึ่งนะครับ
ปกติจะเป็นเตาย่างครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามาก็เลยใช้เตานึ่ง
อ๋อวันนี้ปกติจะเป็นย่างแต่ว่าวันนี้ใช้
เตาสเต็กอะครับ
เป็นเตาสเต็ก <laughs>
ยากมากเลย
นี่แล้วก็ไปลงนู่นนะครับ สำหรับตลาดแห่งนี้นะโหมีของกินเยอะมากนะครับ มาไหว้พระนะหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับก็เป็น พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็มาเดินหาของอร่อยอร่อยทานกันนะครับ ยามค่ำคืนนะเป็น อีกหนึ่งสถานที่นะครับนี่นะ แล้วก็อันนี้พอลงไปปุ๊บแล้วก็ปิดฝานะครับนี่แล้วก็เดี๋ยวรอให้มันสุกใช้ใช้เวลานานไหม
ประมาณห้านาทีครับ
ห้านาทีอ่ะเดี๋ยวห้านาทีมาดูกันนะครับ
หรือว่าไซส์ใหญ่ดี อันนี้นะคะ
นี่นะ ก็ขายไม่หยุดเลยเหมือนกันนะครับ นี่แล้วก็ไปกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ ได้ค่ะ ไข่เชลสิบบาท
นี่สุกแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะ นี่นะครับ แล้วก็ไปทำอะไรต่อเอ่ย โอ้อันนี้เอากี่ตัวอันนี้แปด
ใช่ค่ะ
นี่นะแล้วก็มาโอ้โห
เดี๋ยวคนกุ้ง เอาปิดทำไมอะ
นี่ครับอือหือนี่เท่าไหร่ของกล่องนี้
อันนี้แปดสิบค่ะ
แปดสิบบาทแปดตัวนะครับ
แปดแปดตัว
นี่นะน้ำจิ้มหนึ่งกล่องนะแปดสิบบาทนะครับ คือสามารถเลือกได้หมดเลยว่าท่านจะเอาเท่าไหร่นะครับ นี่นะโอ้โหนี่ให้ดูน่าทานมากนะครับ นี่นะโอ้โหนี่ ขายดีนี่ออกไม่ทันจริงนะ
ได้แล้วค่ะ
นี่กล่องเท่าไหร่อันนี้หนึ่งหนึ่งร้อยบาทนะครับ
อันนี้หนึ่งร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับอันนี้ในส่วนนี้คือลูกค้าสั่งไม่เอาชีสนะครับก็คือต้องการให้นึ่งแล้วก็ไปทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
เงินตกอ่ะ
นี่นะเอามายั่วกันนะ น่าทานน่าทานนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยเมนูนี้เลยนะครับ อ่านะ
ได้แล้วค่
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ puklak channel ด้วยนะ puklak channel ก็จะไปหาของอร่อยนะครับทั่วทุกสารทิศเลยนะทั่วไทยนะครับมาให้ทุกท่านได้ตามมาชมมาชิมกันเป็นประจำนะครับอย่างเช่นคลิปนี้นะครับเราอยู่กันที่สมุทรสงครามนะครับนี่เลยหน้าวัดหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ โอเคก็ต้องขอขอบคุณแม่ค้าด้วยนะครับแม่ค้าขอบคุณครับ นะครับสวัสดีครับ